นี่ครับ วันนี้ ไทยเดนมาร์กหนองเรือครับมาพบกับไอเดีย ขอนแก่นก็วันนี้ถือว่า ไอเดีย ขอนแก่นขึ้นนำ2-1 เซตครับ เรามาชมว่าเซตที่ 4 นี่ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือยัง กู้สถานการณ์กลับคืนมาได้หรือไม่ฮะเพราะว่าความได้เปรียบจริงๆน่าจะไปตกอยู่ที่ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือครับ แข่ง4ชนะ2แพ้2ส่วนไอเดียนั้นแข่ง4แพ้4ครับแต่ว่า สถานการณ์เปลี่ยนไปนะฮะ ไทย-เดนมาร์คเสิร์ฟมาครับ นี่ตีนะครับมาชลดา ตีบอลออกไปครับเป็นคะแนนแรกให้กับ ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือ หลังชนฝาแล้วฮะไทย-เดนมาร์ค หนองเรือแพ้ไม่ได้แล้วครับ เปิดบอลได้อัชราพรดึงข้อหลังให้กับชมพูนุชครับ ตีทัดน้ำฝนออกไป ทำได้ยอดเยี่ยมครับชมพูนุช เป็นคะแนน1เท่ากัน ชมพูนุชลงไปเสิร์ฟ หาน้ำฝนครับไอเดดาจ่ายโค้งหลังครับให้กับชนทิชา จะรับบล็อกลงไปครับในแดนของไอเดีย ขอนแก่น ขึ้นนำแล้วครับ2-1ทิติมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วครับเปิดบอลได้อัชราพรยิงโค้งแล้วครับ ติดบล็อกยังเก็บบอลไม่ได้อาเรดาจ่ายบีน่าครับชนทิชาครับ เรียบร้อยครับ ลุงนภาบล็อก มุมฉีกไม่ได้ฮะ เจอ ชนทิชาตีฉีกไปเลยฮะ 3-1 ครับ ทิติมาเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟดีครับบอลเฉลิมตะข่าย ทำให้เปิดบอลไม่ได้ลำบากมากนะฮะ ขึ้นนำ 4-1กับผู้เล่นแถวหน้ามีชนทิชามีเบญจมาศ ทิติมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับอัชรพรตั้งให้กับ จุฬาลักษณ์ครับ ไอเดีย เล่นบอล2จังหวะอีกแล้วฮะ เป็นคะแนนของไอเดีย ขอนแก่น จีดาภาครับเป็นจมาศ แล้วก็ชนทิชาครับผู้เล่นทามแถวหน้า3ตำแหน่งหน้าของไทยเดนมาร์คหนองเรือ ส่งมาแล้วครับไอเดียยกขึ้นมาให้กับชนทิชาครับยังเก็บบอลได้ อัชราพรดึงสามไปหลังให้กับชมพูนุชครับตีทัดบล็อกลงไป โอ้ยอดเยี่ยมมากครับชมพูนุช ไล่มาแล้วครับ3-4ตรงนี้ถือว่าเกมรับของ ไอเดียนั้นทำได้ดีฮะ เกมรับทำได้ดีแล้วเกมรุกก็มีประสิทธิภาพด้วย เอาครับลุงนภาเสิร์ฟดีครับ อาดายิงโค้งหลังครับ เบญจมาศ ตีไม่ต้องแรงฮะแต่ว่าตีทัดบล็อกออกไป นี่ห่างเป็น5-3ครับ ชนทิชาเสิร์ฟครับ เปิดบอลได้อาจารย์บอลสั้นครับยังได้อยู่ นัชชานันท์ครับ อาดา ยกให้กับน้ำฝนครับเคาะข้ามเบาๆ ไม่ยากครับน้ำฝนครับ หลังบล็อกเลย นำห่างนะครับเป็น6-3ชนทิชาได้เสิร์ฟต่อครับ สมนุษย์เปิดบอลไม่เข้าครับต้องแก้ไขข้ามไปแล้วฮะ เปิดบอลเข้ามาได้อาราดาครับจ่ายบอลบีแซ่ครับ ยังไม่ผ่านบล็อกครับแก้ไขข้ามมา นะครับไม่ผ่านครับเป็นคะแนนของไอเดีย ขอนแก่น เปิดบอลแล้วครับบอลบีแซ่ครับน้ำฝนยังแก้ไขได้ ต้องข้ามมาแล้วฮะ เปิดบอลมาไอเดดายิงโค้งครับให้กับน้ำฝนอีกครั้งหนึ่ง ตียาวออกไปครับน้ำฝน ไม่ทัดบล็อกด้วยฮะ คะแนนกลับมาเป็นของไอเดีย ขอนแก่นครับ5-6เวลาเสิร์ฟครับ อาริดาต้องยิงของให้กับน้ำฝนอีกครั้งหนึ่งเคาะข้ามมาเบาๆเอาละครับ อัชราพรหยอดข้ามมา อาริดาครับดึงให้กับเบญจมาศยังเก็บบอลได้อัชราพรให้กับชมนุชครับ เลือกแล้วฮะเก็บบอลเข้ามาได้หรือไม่ ไม่ได้ครับ ดีครับเป็นคะแนนของ ไอเดีย ขอนแก่นครับ ช่วยกันยอดเยี่ยมมากครับไทย-เดนมาร์ค หนองเรือ ตามช่วยกันเก็บบอลฮะแต่ว่าบอลไม่สามารถกลับเข้ามาได้ ชลดาได้เสิร์ฟต่อ6เท่ากัน ชนทิชาครับเปิดบอลได้ยังเก็บบอลได้ แก้ไขข้ามไปครับ อาราดายกโค้งให้กับ น้ำฝน อัชราพรจังหวะที่2ครับ ต้องแก้ไขข้ามมาเช่นเดียวกันครับอาราดา เอาละครับ อัชราพรบอลสั้นครับยังหยอดข้ามมา อาราดายิงโค้งให้กับน้ำฝนยังเก็บบอลไม่ได้ครับ ชมนุช เอาละครับต้องข้ามเข้าไปแก้ไขแล้วครับ บอล อาราดายิงโค้งอีกครั้งนะครับ ยอดเยี่ยมครับ น้ำฝนตีทะลุบล็อกเลยฮะเจ้าตัวบอกเหนื่อยเลยฮะ ตี3ครั้งเลย กว่าจะได้คะแนนฮะแต่ว่าทุ่มเทจริงๆครับ เอาละครับไทย-เดนมาร์ค หนองเรือได้เสิร์ฟต่อฮะ7-6เบนจมาเสิร์ฟมา อัชรพรเอาละครับ จ่ายให้กับ จุฬาลักษณ์ครับ นำผลหยอดมาต้องแก้ไขนะครับชมนุชข้ามมาเบาๆเอาละครับอาราดาจ่ายกันเต็มหลังครับ ยอดเยี่ยมครับ เป็นคะแนนของไทย-เดนมาร์ค หนองเรือ 8-6 ครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1ครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
เอาละครับกลับมาแล้วครับ ในเซตที่4มาชมกันต่อครับ ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือนำห่าง2คะแนน เป็นจมาเสิร์ฟครับ เจมาเสิร์ฟมา ศิริกรตั้งมาครับให้กับจุฬาลักษณ์ครับเคาะข้ามมาเบาๆ ครับไอเดดาแล้วจะบอลจังหวะที่2ครับ นี่ลักษณะนี้ได้2ครั้งแล้วฮะไอเดดา เห็นบล็อกยืนชิดติดกัน3คนนี้ไอเดดาบอกว่ามีช่องว่างแน่นอนฮะเล่นซะเลย นำแล้วครับ9-6ครับ เล่นเอาศิริกรนี่งงเลยฮะหลงทางด้วย เบนจมาเสิร์ฟยาวไปครับ แจกคะแนนให้กับไอเดีย ขอนแก่น นี่นะครับเบญจมาศหมายเลข4เสิร์ฟดีครับ น้ำฝนครับยังเก็บบอลไม่ได้ มาแล้วครับว่าน้ำฝนกับ กนกอ่อนแย่งกันฮะไม่ให้เสียงกัน เป็นคะแนนของไอเดีย ขอนแก่นครับ8-9จุฬาลักษณ์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟที่สนธิชาครับจ่ายกระเตื้องหลังครับ โอ้จิราภาครับตีไม่ผ่านบล็อกฮะ โอ้ณชานันกับ ชมพูนุชครับบล็อกได้ดีครับ9เท่ากันแล้วครับ จุฬาลักษณ์เสิร์ฟอีกครั้งนะครับ เสิร์ฟจี้ สนธิชาครับ บีหลังให้กับน้ำฝนครับยังตั้งเก็บบอลไม่ได้ ขอข้ามาเบาๆลงครับ ยอดเยี่ยมครับ จุฬาลักษณ์เสิร์ฟต่อครับ สนธิชาเปิดบอลให้กับ จิราภาครับเอาละครับ ชมพูนุชครับตีทัดบล็อกออกไปยอดเยี่ยมครับ เอาละครับคะแนนนำแล้วครับ2คะแนน โอ้จากตามหลังอยู่ครับตอนนี้ คือกลับขึ้นมานำแล้วฮะ มีจิราภากับน้ำฝนครับผู้เล่น แดนหน้าของ ไทยเดนมาร์กหนองเรือ นี่ครับไอราดา จุฬาลักษณ์เสิร์ฟครับ ดึงโค้งแล้วครับให้กับน้ำฝนครับ ยอดเยี่ยมครับบอลทัดจุฬาลักษณ์ออกไป คะแนน กลับมาเป็นของไทยเดนมาร์กหนองเรือ ครับจิรภาเสิร์ฟครับ บอลเข้าอัชราพรตั้งมาครับ อัชราพรตั้ง3 เมตรครับแม่ จุฬาลักษณ์ตีไม่ผ่านบล็อกครับเป็นคะแนนของไทยเดนมาร์กหนองเรือ ทิติมาบล็อกสูงนะครับ11เท่ากัน เปิดบอลมาแล้วครับบอลโค้งแล้วครับชมนุชครับ สวยงามครับตีใส่เลยฮะ เป็นคะแนนของไอเดีย ขอนแก่นกลับมาอีกครั้งครับ จราพร หมายเลข8ยิ้มนะฮะ ถือว่าเซตบอลได้สวยทีเดียว นัชนันเสิร์ฟครับเปิดบอลมาได้อะไรครับไอราดาจ่ายโค้งหลังครับ โอ้โหบล็อกได้ดีครับมาชมพูนุชครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ13-11น้ำฝนไปไม่ผ่านเลยฮะ ไอเดียเสิร์ฟต่อครับนัชชานัน เสิร์ฟดีครับ บัดบอลทิติมาครับนี่แหละครับบอลที่หยอดได้สวยงามครับหยอดหลังบล็อกนะฮะ เอาละครับไทยเดนมาร์กหนองเรือเสิร์ฟครับ 12-13 น้ำฝนครับเสิร์ฟมา อัชรพรจ่ายบอลสั้นเลยครับให้กับ <laughs> ลุงนภาเคาะเบาๆบอลออกครับ ทิติมา กะเคาะเบาๆแต่ว่าแรงไปนิดนึง คะแนนกลับมาเป็นของไอเดีย ขอนแก่นฮะ อัชราพรลงไปเสิร์ฟ กนกรเปิดบอลมาเอาละครับ ชนทิชามาแล้วครับ หัวหน้าทีมหมายเลข6มาแล้วครับชนทิชา 13-14 เบญจมาศขึ้นมาแล้วด้วยครับเบญจมาศชนทิชาทิติมาฮะ อเลดาเสิร์ฟมาดีครับ บอลลงเส้นนะโอ้โห สวยงามทีเดียวครับ14เท่ากัน เอาละครับโอ้โหเซตที่4นี่ เริ่มสูสีแล้วครับ อเลดาเสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่ง ยาวครับ แจกคะแนนคืนกลับมาให้ไอเดีย ขอนแก่นฮะ ชมพูนุชครับหมายเลข10ลงไปเสิร์ฟให้ไอเดีย ขอนแก่น อยู่ในหลังแล้วฮะชมพูนุช เอาละครับบอลเปิดมา เบญจมาศเคาะข้ามมาเบาๆเอาละครับ อัชราพรจ่ายโค้งนะครับ ยอดเยี่ยมครับ มาแล้วครับมาชลดา จุฬาลักษณ์ครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
ครับ ชมพูนุชได้เสิร์ฟต่อครับไอเดีย ขอนแก่น มาแล้วครับ ยังเป็นปัญหาอยู่ครับสลับน้ำฝนครับเปิดบอลไม่ได้ เสิร์ฟดีด้วยครับ ชมพูนุชครับ เสิร์ฟจี้น้ำฝนแล้วครับ นำห่าง 17-14 เสิร์ฟจี้ที่เดิมเอาละครับกนกรต้องตั้งให้กับเบญจมาศแล้วครับเคาะข้ามมาเบาๆเอาละครับอัชรพร จุฬาลักษณ์ยังเก็บบอลไม่ได้ นี่นะครับโอ้โห ชนทิชาครับ บอลออกชนทิชาเมื่อไหร่นี่มีโอกาสได้คะแนน 90% ฮะ ตามมาแล้วฮะ17 15-17หมายเลข10 ทิติมาลงไปเสิร์ฟครับ เปิดบอลได้อัชราพรบอลสั้นครับ ยังติดบล็อกอยู่ เก็บขึ้นมาได้อรดายิงโค้งนะครับให้กับชนทิชายังเก็บบอลได้ อัชราพร ลุงนภาไม่ยอมขึ้นบอลสั้นครับเอาละครับ เป็นโอกาสของชนทิชาอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไม่มีสมาธิก็เสร็จชนทิชาครับ ตามมาแล้วครับ16-17ครับ จิตติมาเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟมาบอลไม่เข้าตัวเซตนะครับ สุมนุษย์ จุฬาลักษณ์ต้องเคาะข้ามไปครับอ้าว ไปโดนเสาอากาศครับ
ทีมไอเดีย ขอนแก่น
ไอเดีย ขอนแก่นต้อง ขอและนอกครั้งที่หนึ่งครับ เอาละครับ กลับมาชมกันต่อครับ17เท่ากันไทย-เดนมาร์ค หนองเรือได้เสิร์ฟครับ ทิติมาหมายเลข9ครับ จุฬาลักษณ์ครับหมายเลข13เสิร์ฟมาครับเปิดบอลได้เอาละครับอัชราพรครับ จุฬาลักษณ์ตีบอล อ้าวเรียบร้อยครับมา ยอดเยี่ยมครับคะแนนนี้มาจากจุฬาลักษณ์ครับ ตีทัดบล็อกลงไปในแดนของไทย-เดนมาร์ค หนองเรือ ขึ้นนำอีกครั้งครับ18-17ลุงนภาเสิร์ฟครับ เบญจมาศครับตีเก็บขึ้นได้เอาละครับจุฬาลักษณ์ครับ ยังติดบล็อกอยู่ครับยังได้อยู่ ชมพูนุช ไม่มีคนเล่นบอลต่อครับมา ช็อตไปดื้อๆครับไอเดีย ขอนแก่นเอาละครับเป็นคะแนนของไทย-เดนมาร์ค หนองเรือ ครับเสิร์ฟดีครับมาเป็นคะแนนของไทย-เดนมาร์ค หนองเรือครับขึ้นนำครับ19-18ชมพลนุชครับเช็คพลาด เอาละครับชนทิชาได้เสิร์ฟต่ออีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟมาครับเปิดบอลได้เอาละครับ อัชราพร ผู้ตัดสินที่สองบอกว่าบล็อกโดนตะข่ายนะครับ
ทีมไอเดีย ขอนแก่นขอเวลานอกครั้งที่สอง
เอาละครับกลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับ ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือนำห่าง2คะแนนครับ20-18ชนิชาหมายเลข6ได้เสิร์ฟต่อครับ ติดตะข่ายครับ <laughs> เสิร์ฟเบาไปนิดนึงครับ เอาละครับคะแนนกลับมาเป็นของไอเดีย ขอนแก่นครับ19-18 19-20ครับ ได้เสิร์ฟโดยหมายเลข15ครับชนระดา เสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับบอลล้นก้ามมาครับ อัชราพรครับตั้งให้กับชมพูนุช ยอดเยี่ยมครับ เลือกที่ว่างแล้ว คะแนนกลับมาเท่ากันครับ ชมพูนุช ชนระดาได้เสิร์ฟต่อ20เท่ากัน ครับเสิร์ฟที่เดิมไอรดาดึงโค้งนะครับ น้ำฝนติด บล็อกครับยังเก็บบอลไม่ได้เอาละครับชนระดา นี่นะครับโอ้โหชมพูนุชครับ ตีทัดจีราพาลงไปครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ21-20ครับ
หนองเรือขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง หมายเลข17ออกหมายเลข15เข้า
เอาครับไทย-เดนมาร์ค หนองเรือครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ เอาอุสาครับหมายเลข15ลงมาแล้วฮะ ชลดาได้เสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟดีครับมาหาบอลเฉลิมตะข่าย สุนิตราครับ ยังได้อยู่ครับ ยังต่อครับเล่นต่อได้เอาละครับอัชราพร ชมพูนุชครับตีทัดบล็อกยังเก็บขึ้นมาได้เอาละครับไอรดาจ่ายโค้งครับสุนิสา อุสาครับโอ้โห สิริยากรวิ่งมาจะรับแต่ว่าไม่รับครับ อุสาทำได้ดีครับ21เท่ากันแล้วฮะ ไทย-เดนมาร์ค หนองเรือได้เสิร์ฟ สุนิตราครับหมายเลข11ฮะ ทำสมาธินะครับเสิร์ฟไป เปิดบอลได้เอาละครับอัชราพรดึงโค้งครับ จุฬาแล้วครับเก็บบอลขึ้นมาได้เยี่ยมมากครับอุตสาแก้ไขมาอาเรดา under ข้ามมาเอาละครับอัชราพรอีกครั้งหนึ่งบอลสั้นครับ ยังเก็บบอลได้อาเรดา โอ้โห เจ้าตัวเซตบอลออก ด้านข้างไปเลยครับ เจ้าตัวเสียดายครับ เป็นคะแนนของไอเดีย ขอนแก่นครับ 22-21 จุฬาแล้วครับหมายเลข13ลงไปเสริมให้กับไอเดีย ขอนแก่น จุฬาลักษณ์เสิร์ฟมาเอาละครับบอลไม่เข้าไอเดียแล้วครับต้องแก้ไขสุริจา under ข้ามมา เอาละครับนัชนันเปิดบอลมาแล้วครับ ชมนุษย์ครับ ยอดเยี่ยมครับ ตีทะลุบล็อกครับวัดกันไปเลยโอ้โห 23-21 ครับ ไทยเดนมาร์กหนองเรือครับต้องขอเวลานอกครั้งที่2 แล้วครับ
ทีมไอเดียขอนแก่นขอเวลานอกครั้งที่สอง
จุฬาลักษณ์เสิร์ฟครับ เสิร์ฟยาวครับ โอ้โห ไทยเดนมาร์คหนองเรือดีใจสุดๆครับ <laughs> ได้เพิ่มมา1คะแนน 22-23 นะครับบอลแรกไอเดีย ขอนแก่นเปิดบอลได้หรือไม่ฮะ จิรภาเสิร์ฟครับ จิรภาเสิร์ฟมาเปิดบอลได้ครับอัชราพร สมบูรณ์ครับตีทัดบล็อกยังเก็บไว้ได้ เอาละครับ จิรภาเข้าข้ามมาเบาๆเอาละครับอัชราพรอีกครั้งหนึ่งบอลสั้น โอ้โห อัชราพรเลือกจ่ายบอลสั้นครับ ไม่จ่ายโค้งให้กับ ชมพูนุชครับ เอาละครับ23เท่ากัน เจอบล็อก4มือครับมา ทิติมายืนบล็อกกลางด้วยเอาละครับจิรภาเสิร์ฟต่อครับ จิรภาเสิร์ฟมาเปิดบอลได้ เอาละครับอ้าวเป็นคะแนนของไทยเดนมาร์คหนองเรือครับ 24-23 เอาละครับเป็น set point ครับของไทยเดนมาร์คหนองเรือ
ทีมไอเดีย ขอนแก่นขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 8 ออก
ไอเดียขอนแก่นเขาเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข8ออกมาครับเอาหมายเลข16ครับ มุกติตาครับ ลงมาเซตแล้วฮะมุกติตา จิราภาครับเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟดีครับ ต้องแก้ไขนะครับโอกาสเป็นของไทยเดนมาร์ก หนองเรือครับไอรดา อุษาครับเรียบร้อยครับเปิดบอลไม่เข้าเรียบร้อยครับ เซตที่ 4 เป็นชัยชนะของไทย-เดนมาร์ค หนองเรือครับชนะไปด้วยคะแนน 25-23 ครับ ตอนนี้เสมอกันแล้วครับ 2-2 เดี๋ยวเรากลับมาชมการแข่งขันกันในเซตที่ 5 ต่อฮะ